พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ฟังทางนี้ให้ดีนะครับ ข่าวนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ธรรมดาและไม่ใช่ข่าวเล็ก โอ้โห ใครได้ยินครั้งแรกนี่ต้องมีสะดุ้งกันบ้างแหละ เพราะล่าสุดมีรายงานยืนยันออกมาว่า ทหารไทยสามารถยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถียุคที่ ห้า สัญชาติจีนรุ่น GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ได้เป็นจำนวนมาก ย้ำอีกครั้งนะครับ ยุคที่ ห้า ไม่ใช่ของเก่า ไม่ใช่ของตกยุค และไม่ใช่อาวุธตลาดล่าง โอ้โห มันคือของใหม่เอี่ยมระดับโลกที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวทันทีคือ เฮ้ย อาวุธระดับนี้มาอยู่ในแนวรบจริงได้ยังไง ยังไม่ทันที่นักวิเคราะห์จะอธิบายกันครบทุกมุม แต่มันไปโผล่บนเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซะแล้ว ฟังแล้วมันใช่เรื่องบังเอิญจริงๆเหรอพ่อแม่พี่น้อง ลองนึกภาพตามนะครับ อาวุธที่เพิ่งโชว์ตัวในงานนิทรรศการอาวุธระดับนานาชาติ อาวุธที่ยังไม่แพร่หลาย อาวุธที่แต่ละลูกราคาเป็นล้านล้านบาท แต่กลับถูกนำมาใช้จริงในพื้นที่ปะทะ โอ้โห แค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะ และที่มันพีคยิ่งกว่านั้นก็คือ GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดา มันคือ ATGM รุ่นที่ ห้า ระบบยิงแล้วลืม ล็อกเป้า ยิงปุ๊บ คนยิงไม่ต้องตามต่อ แถมยังมีโหมดเลือกเป้าหมายกลางอากาศได้อีกต่างหาก โอ้โห นี่มันไม่ใช่ของเล่น มันคืออาวุธเปลี่ยนเกมชัดๆ บางคนอาจจะบอกว่าก็แค่อาวุธต่อต้านรถถังไม่ใช่เหรอ แต่เดี๋ยวก่อนครับ คิดแบบนั้นบอกเลยว่าพลาดแรง เพราะขีปนาวุธยุคใหม่แบบนี้ไม่ได้มีไว้ยิงรถถังอย่างเดียว มันยิงฐานที่มั่น ยิงสิ่งปลูกสร้าง ยิงยานพาหนะ ยิงเรือได้หมด พูดง่ายๆ คือ ใครอยู่ในพิสัยมีหนาว คำถามต่อมาที่หนักขึ้นเรื่อยๆ คือ ใครเป็นคนเอาของระดับนี้เข้ามา ใครอนุมัติ ใครสนับสนุน และที่สำคัญที่สุดคือ นี่คือการใช้งานปกติ หรือคือการทดสอบอาวุธในสนามรบจริงกันแน่ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวยึดอาวุธ ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่มันอาจเป็นสัญญาณบางอย่าง สัญญาณของเกมอำนาจ สัญญาณของเทคโนโลยีอาวุธ และสัญญาณของสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปในภูมิภาคนี้แบบเงียบๆ แต่หนักหน่วง ตอนนี้อย่าเพิ่งสรุป อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ เพราะหลังจากนี้เราจะค่อยๆ แกะ ค่อยๆ วิเคราะห์ ค่อยๆ ต่อภาพให้ชัดว่า อาวุธจีนยุคใหม่มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร และมันกำลังบอกอะไรกับเรา
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องสำคัญอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ และบอกเลยว่า ตอนนี้แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เพราะถ้าไม่เข้าใจเนิน หกหกเจ็ด คุณจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอาวุธระดับนี้ถึงกลายเป็นข่าวใหญ่ โอ้โห พูดแล้วขนลุก ถามตรงๆเลยนะครับ เนิน หกหกเจ็ด คืออะไร มันไม่ใช่แค่กองดิน ไม่ใช่แค่พื้นที่ชายแดนธรรมดา และไม่ใช่เนินที่ใครจะขึ้นไปยืนเล่น ๆ ได้ แต่มันคือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ใครคุมได้ ได้เปรียบแบบเห็นๆ ลองนึกภาพตามนะพ่อแม่พี่น้อง พื้นที่สูงเท่ากับมองเห็นไกล พื้นที่สูงเท่ากับยิงได้ก่อน พื้นที่สูงเท่ากับคุมเส้นทางเคลื่อนกำลัง โอ้โห แค่สามอย่างนี้ก็รู้แล้วว่า ใครอยู่ข้างบน ใครอยู่ข้างล่าง เกมมันต่างกันแค่ไหน และพอเอาขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคที่ ห้า ไปวางบนเนินแบบนี้นะ โอ้ย บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ได้เปรียบ แต่มันคือคุมเกมชัดๆ ยิงจากที่สูงเลือกเป้าหมายได้ก่อน เห็นทุกการเคลื่อนไหว พูดตรงๆคือ ใครเดิน ใครขยับ ใครโผล่เห็นหมด หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า พื้นที่สูงในสนามรบไม่ได้วัดกันแค่เมตร แต่วัดกันที่องศาการมองและองศาการยิง ขึ้นไปแค่ไม่กี่สิบเมตร บางทีเปลี่ยนทั้งแนวรบ โอ้โห นี่แหละที่เขาเรียกว่า ยุทธศาสตร์ของจริง แล้วพอข่าวบอกว่า อาวุธที่ถูกยึดได้ มันถูกวางอยู่บนเนิน หกหกเจ็ด ไม่ใช่ในโกดัง ไม่ใช่ระหว่างขนส่ง แต่เป็นพื้นที่พร้อมใช้งาน เฮ้ย ตรงนี้แหละที่มันชวนคิดหนัก คำถามคือ ใครเป็นคนเลือกจุดนี้ ใครวางแผน ใครประเมินภูมิประเทศ เพราะคนที่เลือกเนิน หกหกเจ็ด ได้ ต้องไม่ใช่มือสมัครเล่นแน่นอน ต้องรู้เรื่องแผนที่ รู้เรื่องการรบ และรู้ว่าจุดนี้มันฆ่าเกมได้ยังไง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ถ้าอาวุธระดับนี้ไปอยู่ในพื้นที่ต่ำข่าวอาจจะไม่แรงเท่านี้ แต่พอไปอยู่บนพื้นที่สูงแบบเนิน หกหกเจ็ด มันเปลี่ยนความหมายของข่าวทันที จากยึดอาวุธ กลายเป็นยึดจุดเปลี่ยนของเกม และอย่าลืมนะครับ พื้นที่สูงแบบนี้ไม่ได้ใช้แค่ป้องกัน แต่มันคือพื้นที่สำหรับเปิดเกมรุก ยิงก่อน เห็นก่อน คิดก่อน โอ้โห ใครได้ก่อน คนนั้นได้เปรียบแบบไม่ต้องเถียง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมองข่าวนี้เป็นเรื่องเล็ก อย่าเพิ่งคิดว่าแค่ชายแดนไกลบ้าน เพราะเนิน หกหกเจ็ด ไม่ได้สำคัญแค่เชิงภูมิประเทศ แต่มันสำคัญเชิงอำนาจ ใครคุมเนินนี้ได้ คุมความได้เปรียบไปครึ่งหนึ่งแล้ว ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้อง เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ เพราะต่อจากนี้เราจะไปดูว่าอาวุธแบบ GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เมื่ออยู่บนพื้นที่แบบนี้ มันอันตรายแค่ไหน และใครกันแน่ที่กล้าเอามาใช้ตรงจุดนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ตอนนี้เรามาเข้าตัวพระเอกของเรื่องกันแล้วนะครับ และบอกเลยว่ายิ่งรู้จัก ยิ่งอึ้ง ยิ่งขนลุก เพราะสิ่งที่ถูกยึดได้มันไม่ใช่อาวุธไก่กา แต่มันคือ GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถียุคที่ ห้า ของจีน โอ้โห แค่คำว่ายุคที่ ห้า นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว ถามกันตรงๆเลย GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ มันคืออะไร มันคือ ATGM หรือขีปนาวุธต่อต้านยานเกราะที่ถูกออกแบบมาเพื่อฆ่ารถถังสมัยใหม่โดยเฉพาะ ไม่ใช่ยิงมั่ว ไม่ใช่กะระยะเอา แต่เป็นของแม่น ของฉลาด และของโคตรอันตราย สิ่งที่ทำให้มันโหดคืออะไร อย่างแรกเลย ยิงแล้วลืม ใช่ครับพ่อแม่พี่น้อง ยิงปุ๊บ คนยิงไม่ต้องยืนคุม ไม่ต้องตามเป้า ยิงเสร็จหมอบเปลี่ยนที่ได้ทันที โอ้โห นี่แหละที่ทำให้คนยิงรอด คนโดนคือซวย อย่างที่สอง มันมีหัวนำวิถีขั้นสูงที่สามารถล็อกเป้าหมายหลังยิงได้ แปลว่าอะไร แปลว่าแม้ยิงออกไปแล้ว ยังเลือกเป้าหมายกลางอากาศได้อีก โอ้ย คิดดูสิพ่อแม่พี่น้อง เป้าหมายหลบ เป้าหมายเปลี่ยน เส้นทางเปลี่ยน ขีปนาวุธมันยังตามได้ และตรงนี้แหละครับที่คนทั้งโลกเอามันไปเทียบกับ เอฟ จี เอ็ม หนึ่งสี่แปด เจเวลินของสหรัฐ เพราะแนวคิดมันคล้ายกันมาก ยิงจากที่ปลอดภัย โจมตีจากมุมบน ทะลุเกราะหนักๆแบบไม่ปราณี เรียกได้ว่าจีนทำเจเวลินเวอร์ชันของตัวเองชัดๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย อย่าเข้าใจผิดว่า ATGM คือยิงได้แค่รถถังนะ ยุคนี้มันไม่ใช่แล้ว GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ถูกออกแบบมาเป็นอาวุธอเนกประสงค์ ยิงฐานที่มั่นได้ ยิงสิ่งปลูกสร้างได้ ยิงยานพาหนะได้ ยิงเรือได้ด้วย พูดง่ายๆคือใครอยู่ในพิสัยมีสิทธิ์โดน และอย่าลืมลูกหนึ่งหนักกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ราคาเป็นล้าน ไม่ใช่อาวุธที่ใครเอามาซ้อมเล่นๆ นี่คือของจริงที่ใช้ในสถานการณ์จริงเท่านั้น โอ้โห คิดแล้วมันหนาวจริงๆ คำถามมันเลยเด้งขึ้นมาแรงมากว่า ใครกล้าเอาของระดับนี้ลงสนาม เพราะอาวุธใหม่ขนาดนี้ปกติเขาเก็บไว้โชว์ เก็บไว้ทดสอบ เก็บไว้ขาย แต่ครั้งนี้มันถูกใช้จริง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือสารที่ถูกส่งออกมาแบบไม่พูด สารที่บอกว่าเทคโนโลยีนี้พร้อมแล้ว ระบบนี้ใช้ได้จริง และใครบางคนอยากให้โลกเห็น อย่าเพิ่งสรุปว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะอาวุธแบบนี้ไม่ควรมาอยู่ในแนวรบเล็กๆ ถ้าไม่มีเหตุผลที่ใหญ่กว่านั้น ใจเย็นๆ พ่อแม่พี่น้อง ของแรงยังไม่หมด ตอนหน้าเราจะมาดูกันว่า อาวุธลูกละหลายล้าน ใครเป็นคนจ่าย ใครเป็นคนอนุมัติ และใครได้ประโยชน์จากการที่มันถูกใช้จริง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ตอนนี้ขอให้ตั้งสติให้ดีนะครับ เพราะตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่แม่งโคตรสะเทือนใจคนทำข่าวความมั่นคง นั่นก็คือเรื่องราคาของอาวุธตัวนี้ โอ้โห พูดแล้วต้องกลืนน้ำลาย ขีปนาวุธ GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ หนึ่ง ลูก ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามล้านห้าแสนบาทต่อลูก ย้ำอีกครั้งนะพ่อแม่พี่น้อง ต่อลูกนะ ไม่ใช่ต่อกล่อง ไม่ใช่ต่อชุด ไม่ใช่ต่อพัก ลูกเดียว ยิงตูมเดียว เงินหายเป็นล้าน คำถามแรกที่ต้องถามดังๆเลยคือ ใครกล้าเอาของแพงขนาดนี้มาใช้ในสนามจริงวะ นี่ไม่ใช่อาวุธราคาถูก ไม่ใช่ของแจก ไม่ใช่ของที่ยิงพลาดแล้วยักไหล่ได้ นี่คือของที่ทุกการยิง ต้องมีคนรับผิดชอบ ปกติอาวุธใหม่ระดับนี้นะ เขาจะเอาไปโชว์ เอาไปทดลองในสนามปิด เอาไปทดสอบกับหุ่น หรือไม่ก็เก็บไว้เป็นของโชว์ศักยภาพ แต่รอบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย มันถูกนำมาใช้ในแนวรบจริง พื้นที่จริง สถานการณ์จริง มีชีวิตคนเป็นเดิมพันจริงๆ โอ้โห ตรงนี้แหละที่ข่าวมันเปลี่ยนน้ำหนักทันที คำถามมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ใครเป็นคนควักเงิน เงินมาจากไหน งบใคร ใครเซ็นอนุมัติ และที่สำคัญที่สุด ใครรับความเสี่ยงถ้ามันถูกยึด ถูกถ่ายรูป เอาไปวิเคราะห์ เพราะอย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้อง อาวุธยุคใหม่แบบนี้ มันไม่ใช่แค่เหล็กกับดินปืน แต่มันคือข้อมูล คือเทคโนโลยี คือความลับทางทหาร คือของที่ประเทศผู้ผลิตไม่อยากให้หลุด แต่ครั้งนี้มันหลุด และไม่ได้หลุดธรรมดา มันถูกยึดได้เป็นจำนวนมาก โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนที่อนุมัติต้องมั่นใจแค่ไหน มันเลยทำให้หลายคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า นี่เป็นแค่การใช้งานปกติ หรือเป็นการทดสอบอาวุธในสนามรบจริงกันแน่ เพราะถ้าคุณเป็นผู้ผลิตอาวุธ การได้เห็นอาวุธตัวเองถูกใช้จริง ในสภาพแวดล้อมจริง กับศัตรูจริง มันคือโฆษณาที่แรงที่สุดแบบไม่ต้องพูดอะไรเลย พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย อาวุธลูกละสามล้านกว่า ไม่ได้ถูกยิงเพราะความสะเพร่เพลา ไม่ได้ถูกใช้เพราะอารมณ์ แต่มันถูกใช้เพราะมีคนเห็นว่าคุ้ม คุ้มกับอะไร คุ้มกับผลลัพธ์ คุ้มกับข้อมูล คุ้มกับสัญญาณที่ถูกส่งออกไป และตรงนี้แหละครับ ที่ข่าวมันเริ่มไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่มันเริ่มเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอาวุธ เกมอำนาจ และการเมืองระดับภูมิภาคแบบเต็มตัว ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคิดว่าตอนนี้หนักแล้ว บอกเลยว่ายัง เพราะตอนหน้าเราจะไปดูว่าใครคือผู้ผลิตตัวจริง อุตสาหกรรมอาวุธจีนกำลังคิดอะไร และทำไมอาวุธตัวนี้ถึงถูกปล่อยออกมาสู่สนามรบได้
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย มาถึงตอนนี้บอกเลยนะครับว่าเรื่องมันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธลูกสองลูกแล้ว เพราะถ้าเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง และเขากำลังคิดอะไรอยู่ เราจะมองข่าวนี้ตื้นมาก โอ้โห ตื้นแบบอันตรายด้วย ขอพาไปรู้จักชื่อหนึ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจ PolyDefense บริษัทอาวุธยักษ์ใหญ่ของจีน อยู่ในเครือ PolyTechnologies ไม่ใช่บริษัทโนเนม ไม่ใช่โรงงานลับหลังบ้าน แต่เป็นตัวหลักตัวจริง ตัวโหดของอุตสาหกรรมอาวุธจีน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย บริษัทนี้ไม่ได้ทำแค่ขายปืนขายจรวด แต่มันคือแขนขาเชิงยุทธศาสตร์ของรัฐจีน พูดกันตรงๆ คือ ของเขาไม่ได้ผลิตมาเล่นๆ แต่ผลิตมาเพื่อเปลี่ยนเกม แล้ว GAM หนึ่งศูนย์สอง LR เปิดตัวที่ไหนรู้ไหม งาน EDX สองพันยี่สิบห้า งานโชว์อาวุธระดับนานาชาติ ที่มีนายทหาร นักการเมือง นักซื้ออาวุธจากทั่วโลกเดินกันขวักไขว่โอ้โห นี่มันเวทีโชว์ของไม่ใช่งานเงียบๆแน่นอน คำถามคือ อาวุธที่เพิ่งเปิดตัวในงานโชว์ทำไมถึงมาโผล่ในสนามรบจริงเร็วขนาดนี้ ปกติมันต้องใช้เวลาเป็นปี ทดสอบ ปรับปรุง ทดลอง แต่รอบนี้มันข้ามขั้น พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ในวงการอาวุธเขามีคำพูดหนึ่งที่โคตรจริง ไม่มีโฆษณาไหนแรงกว่าการใช้จริงในสนามรบ ยิงโดนจริง พังจริง คนกลัวจริง ยอดขายมาเอง มันเลยทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า นี่คือการทดสอบภาคสนามแบบไม่เป็นทางการหรือเปล่า เพราะถ้าอาวุธทำงานได้ดี ข้อมูลจะกลับไปที่ผู้ผลิต เอาไปปรับ เอาไปขาย เอาไปต่อยอด โอ้โห เกมนี้มันโคตรลึก และอย่าลืมนะครับ จีนไม่ได้แข่งแค่อาวุธ แต่แข่งอิทธิพล แข่งภาพลักษณ์ แข่งว่าใครคือผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดอาวุธโลก การที่อาวุธจีนถูกใช้จริง แม้จะถูกยึดได้ มันก็ยังส่งสัญญาณแรงมากว่าเทคโนโลยีนี้พร้อมแล้ว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ลองคิดกลับมาดูดีๆ ถ้าอาวุธมันห่วย ถ้ามันยังไม่พร้อม เขาไม่มีทางปล่อยมันออกมาให้เสียชื่อเสียง แต่ถ้ามันถูกปล่อย แปลว่าเขามั่นใจ มั่นใจในอะไร มั่นใจในระบบ มั่นใจในเทคโนโลยี และมั่นใจว่าต่อให้ถูกจับตามอง มันก็ยังคุ้มในภาพรวม ตรงนี้แหละครับที่ข่าวมันเริ่มขยับจากเรื่องทหารชายแดน กลายเป็นเกมอุตสาหกรรมอาวุธระดับโลก โอ้โห ใครมองไม่ออกบอกเลยว่าตามไม่ทัน ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะต่อจากนี้เราจะไปดูว่า เอ ที จี เอ็ม ยุคใหม่แบบนี้ไม่ได้แค่ฆ่ารถถัง แต่มันเปลี่ยนรูปแบบการรบทั้งสนามยังไง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย มาถึงตอนนี้ขอเตือนกันตรงๆเลยนะครับว่า ถ้ายังคิดว่า เอ ที จี เอ็ม มีไว้ยิงรถถังอย่างเดียว บอกเลยว่าคิดผิดแรง โอ้โห ยุคนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มันเปลี่ยนไปไกลมาก จนบางทีคนตามข่าวยังต้องอ้าปากค้าง ขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่อย่าง GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เนี่ย ชื่อมันอาจจะบอกว่าต่อต้านรถถัง แต่ความจริงคือมันเป็นอาวุธอเนกประสงค์เต็มรูปแบบ ยิงฐานที่มั่นก็ได้ ยิงอาคารก็ได้ ยิงยานพาหนะก็ได้ ยิงเรือก็ยังได้อีก โอ้โห พูดแล้วมันหนาวจริงๆ ลองคิดตามนะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อก่อนถ้าจะโจมตีฐานที่มั่น ต้องใช้ปืนใหญ่ ต้องใช้เครื่องบิน ต้องวางแผนใหญ่โต แต่วันนี้ทหารไม่กี่คน ถืออาวุธหนึ่งชุด สามารถสร้างความเสียหายระดับยุทธศาสตร์ได้ เฮ้ย มันเปลี่ยนเกมชัดๆ สิ่งที่โหดที่สุดของ เอ ที จี เอ็ม รุ่นที่ ห้า คือ ความแม่นบวกความฉลาด บวกความยืดหยุ่น ไม่ใช่ยิงสุ่ม ไม่ใช่ยิงตามดวง แต่มันเลือกเป้า เลือกมุม เลือกจังหวะ โอ้โห เหมือนอาวุธมันคิดเองได้ยังไงอย่างนั้น พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย พออาวุธแบบนี้เข้าไปอยู่ในพื้นที่อย่างเนิน หกเจ็ดเจ็ด มันไม่ได้แค่เพิ่มอำนาจการยิง แต่มันเปลี่ยนพฤติกรรมของสนามรบทั้งหมด ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเคลื่อน ไม่กล้าโผล่ ไม่กล้าใช้ยานพาหนะ เพราะไม่รู้ว่าขีปนาวุธจะพุ่งมาจากมุมไหน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า อาวุธเปลี่ยนสมดุลหรือ Game Changer ไม่ต้องยิงเยอะ แค่มีอยู่ก็ทำให้ทั้งพื้นที่ตึงเครียด โอ้โห แค่ตั้งไว้คนก็ระแวงแล้ว และอย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้อง เอ ที จี เอ็ม ยุคใหม่ไม่ได้แค่ฆ่าเป้าหมาย แต่มันฆ่าขวัญกำลังใจทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดซ้ำ ต้องชะลอ ต้องเปลี่ยนแผน นี่คืออำนาจที่ไม่ต้องยิงก็ได้ผล พออาวุธแบบนี้เริ่มแพร่หลาย สนามรบจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รถถังแพงๆ ฐานที่มั่นใหญ่ๆ สิ่งปลูกสร้างแข็งแข็งแรง ทั้งหมดกลายเป็นเป้าหมายที่เสี่ยงมากขึ้น โอ้โห ใครไม่ปรับตัวบอกเลยว่าตามไม่ทัน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าวอาวุธ แต่มันคือสัญญาณว่ารูปแบบการรบกำลังเปลี่ยน จากกำลังจำนวนมากไปสู่เทคโนโลยีแม่นยำ จากความใหญ่ไปสู่ความฉลาด และตรงนี้แหละครับที่ทำให้การยึด GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ได้ มันไม่ใช่แค่ได้ของ แต่คือการได้เห็นทิศทางของสงครามยุคใหม่แบบชัดๆ ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะเรื่องยังไม่จบ ตอนหน้าเราจะหันกลับมามองฝั่งเรา มองมุมไทยว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลอะไรต่อความมั่นคงของประเทศ และเราควรอ่านเกมนี้ยังไง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย มาถึงตอนนี้ขอพูดกันแบบไม่อ้อม ไม่แต่ง ไม่อวยใครนะครับ เพราะมุมของไทยนี่แหละ คือจุดที่ต้องตั้งสติที่สุด โอ้โห ข่าวมันแรง อารมณ์มันพาไป แต่ถ้าไม่คิดให้รอบ เดี๋ยวหลงเกมเอาง่ายๆ ก่อนอื่นต้องพูดให้ชัดก่อนเลย การที่ทหารไทยยึดอาวุธยุคที่ ห้า ได้เป็นจำนวนมาก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่ฟลุก และไม่ใช่แค่ได้ของ แต่มันคือชัยชนะเชิงข่าวกรองชัดๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย อาวุธแบบ GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ มันไม่ใช่แค่เหล็ก ไม่ใช่แค่จรวด แต่มันคือคลังข้อมูล ตั้งแต่ระบบนำวิถี ระบบควบคุม การเชื่อมต่อ ไปจนถึงแนวคิดการใช้งานจริง โอ้โห ของแบบนี้นักวิเคราะห์ทหารเห็นแล้วตาลุกวาว แต่ แต่ตรงนี้แหละครับที่ต้องใจเย็น เพราะการยึดได้ไม่ได้แปลว่าเรื่องจะจบ บางทีมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของแรงกดดันชุดใหม่ด้วยซ้ำ ถามกันตรงๆนะพ่อแม่พี่น้อง เมื่ออาวุธระดับนี้ถูกเปิดโปง ถูกถ่ายภาพ ถูกพูดถึงในสื่อ มันย่อมมีคนไม่พอใจ และในเกมความมั่นคง ความไม่พอใจนี่แหละ อันตราย ไทยต้องทำอะไร ไม่ใช่โวยวาย ไม่ใช่ขยายความขัดแย้ง แต่ต้องนิ่ง สุขุม และอ่านเกมให้ออกว่า ใครกำลังมอง ใครกำลังจับตา และใครกำลังรอจังหวะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย เรื่องนี้มันสอนอะไรเรา มันสอนว่าสนามรบสมัยใหม่ มันใกล้ตัวกว่าที่คิด อาวุธล้ำๆ เทคโนโลยีแพงๆ ไม่ได้อยู่แค่ในข่าวต่างประเทศ แต่มันมาอยู่ตรงชายแดนเราแล้วจริงๆ และนี่คือสัญญาณเตือนว่า ไทยต้องจริงจังกับข่าวกรอง เทคโนโลยีป้องกัน และการอ่านเกมภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าที่เคยเป็นมา อย่าหลงดีใจอย่างเดียว อย่าตกใจจนเกินเหตุ แต่ต้องเข้าใจว่าการยึดอาวุธครั้งนี้ทำให้ไทยถูกมองมากขึ้น ถูกจับตามอง ถูกประเมิน ถูกคิดต่อ โอ้โห นี่แหละโลกความจริงของเกมอำนาจ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของทหารอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของชายแดนอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงของประเทศในยุคอาวุธอัจฉริยะ เราควรภูมิใจในความสามารถ แต่ต้องถ่อมตัวกับสถานการณ์ เพราะในโลกนี้ไม่มีชัยชนะไหนที่ได้มาแล้วไม่ต้องระวังต่อ ใจเย็นๆนะพ่อแม่พี่น้อง ตอนสุดท้ายกำลังมา ตอนที่เราจะมองภาพใหญ่จริงๆ ว่าเหตุการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรกับอนาคตของภูมิภาคนี้ทั้งแถบ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ และขอพูดกันแบบใจถึงใจเลยว่า เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวอาวุธธรรมดา แต่มันคือสัญญาณของอนาคตที่กำลังเคลื่อนตัว โอ้โห พูดแล้วมันแน่นอก ลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันสักก้าวนะพ่อแม่พี่น้อง อาวุธจีนยุคใหม่ ถูกนำมาใช้จริงในพื้นที่ปะทะจริง ใกล้บ้านเรา ใกล้กว่าที่หลายคนคิด เฮ้ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องจีน ไม่ใช่แค่เรื่องกัมพูชา และไม่ใช่แค่เรื่องไทย แต่มันคือเกมของภูมิภาคทั้งแถบ ที่มหาอำนาจกำลังขยับหมากแบบเงียบๆ แต่แรงมาก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย อาวุธอย่าง GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ มันไม่จำเป็นต้องยิงเยอะ ไม่จำเป็นต้องโชว์ใหญ่ แค่มีอยู่ในพื้นที่ มันก็เปลี่ยนพฤติกรรมทุกฝ่ายแล้ว ใครจะเดิน ใครจะขยับ ใครจะคิดทำอะไร ต้องคิดซ้ำ โอ้โห นี่แหละอำนาจที่แท้จริง และอย่าลืมนะครับ เมื่ออาวุธใหม่ถูกใช้จริง ข้อมูลก็ถูกเก็บจริง บทเรียนก็เกิดจริง ต่อจากนี้อาวุธจะถูกพัฒนาเร็วขึ้น ฉลาดขึ้น แม่นขึ้น สนามบอลในอนาคตจะไม่ใช้คนเยอะ แต่ใช้เทคโนโลยีที่คิดแทนคน คิดแล้วมันหนาวนะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับประเทศไทย บทเรียนสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเรายึดอะไรได้ แต่คือเรามองออกหรือยังว่า โลกกำลังเปลี่ยนไปทางไหน ความมั่นคงไม่ใช่แค่ปืนกับกำลังพล แต่มันคือข้อมูล การอ่านเกม และการตัดสินใจที่ไม่หลงอารมณ์ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ข่าวนี้สอนเราว่า ของแรงๆไม่ได้มาแบบเอะอะ แต่มาแบบเงียบ มาแบบแนบเนียน มาแบบที่ถ้าไม่ตั้งใจฟัง จะไม่รู้เลยว่ามันใหญ่แค่ไหน อย่าตื่นตระหนก แต่อย่าชะล่าใจ อย่าดีใจจนลืมระวัง และอย่ามองโลกง่ายเกินไป เพราะในเกมอำนาจ คนที่อยู่รอดคือคนที่อ่านเกมออกก่อนเสมอ สุดท้ายนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ขอให้ฟังข่าวอย่างมีสติ คิดให้ลึก มองให้ไกล และอย่าปล่อยให้ใครลากเราไปด้วยอารมณ์ เพราะโลกใบนี้กำลังเข้าสู่ยุคที่ข่าวอาวุธหนึ่งชิ้น อาจเปลี่ยนอนาคตได้ทั้งภูมิภาค จบตรงนี้ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้ตื่นรู้ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวใหญ่ครั้งหน้า เพราะบอกเลยครับ โลกยังมีเรื่องแรงๆ รออยู่อีกเพียบ